ผงซักฟอกป๊อกสูตร 3 เด้ง ซักสนุกคืนความสุขทุกครอบครัว www.clickforclever.com ช่วงที่แล้วทั้งสองทีมก็ได้เลือกอาหารให้สำหรับสัตว์ของตัวเองเป็นที่เรียบร้อย กลับมารุ้นกันต่อครับว่า ผักบุ้งที่ทีมสีฟ้าเลือกนั้น จะเป็นที่โปรดปรานของเจ้านกกระจอกเทศหรือไม่
ไม่ได้แน่เลยค่ะ
ชูคอแล้ว มาแล้วมาแล้ว
พี่แจ็คเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับ นี่มันนกกระจอกเทศนะครับ ไม่ใช่ไก่
ฉันงงจังเธอรู้ได้ยังไงว่าฉันจะกินผักบุ้งฉันไม่ได้ชอบผักบุ้ง
อร่อยนะ ลองกินดูก่อน
ฉันจะกินกล้วย
อย่าเมินหน้าหนีสิกินก่อนแล้ว อร่อยนะ อร่อยไปแล้วอ่ะว้า
อ้าวทีมสีฟ้าโดนนกกระจอกเทศเมินไปแล้วครับ มีหวังภารกิจแพ้แน่ๆเลย
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวก่อนครับพุทธพร้อม ต้องหัวเราะเบอร์นั้นกันเลยล่ะครับ แสดงว่ามั่นใจว่าอาหารที่ตัวเองเลือกมา อูจะกินแน่นอนใช่ไหมครับ
เอาเป็นว่าไม่สำเร็จนะสำหรับทีมสีฟ้านะเสียใจด้วย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ทีนี้ถึงตาของสีชมพูบ้างแล้วนะคะ
นั่นอูฐตัวนี้
ถ้าพร้อมแล้วสีชมพู
พร้อมไหม
เชิญค่ะ
ไปเลย
จับเวลาเลยจับเวลาแล้วนะ
ไม่กินแน่นอนไปดูซิครับไปดูไม่กิน
กินแล้ว
กินแล้วต้องกลืน
ยังไหมคะ
ไปดูตรงนี้ไปดูนี่กับเจ๊โอเคดมอย่างเดียว
ลองดูลองดู
โอ้ยขนาดใบไม้ใบหญ้ายังไม่กินเลยแครอทจะกินได้ยังไงหมดเวลาแล้วยัง
หมดเวลาแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ
อย่าบอกว่ามันกินกล้วย
พี่ธงธงขี้ระแวงจังเลยนะครับ เจอแค่ใบเตยถึงกับตกใจขนาดนี้เลย
มาหาเราไหม
พอแล้วเนาะ
ว้ายมันกินผักบุ้งอ่ะ
มันอยู่ในกรง
มันกินผักบุ้ง
อ้าวแล้วกัน อูฐของทีมสีชมพูกินผักบุ้งของทีมสีฟ้า แบบนี้จะตัดสินยังไงดีล่ะครับ เจ๊ชมโค
อูฐกินนะคะ
กินสิ
ทีมสีชมพูก็ชนะ
เฮ้ยไม่เกี่ยวมันเป็นผักบุ้งของผม
ก็อูฐกิน
แต่ว่าเป็นผักของผมไม่ได้
แต่อูฐกิน
แต่อูฐกิน
อะไร
อันนู้นไม่กิน
ไม่กิน
อันนี้อูฐกิน
สรุปเลยนะแสดงว่าสีชมพูชนะค่ะ
เกมนี้สีชมพูชนะไปได้ไป3แต้มตีตื้นทีมสีฟ้ามาแล้วนะครับไปลุ้นกันในเกมต่อไปครับว่าทีมไหนจะมีคะแนนนำ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวครับไม่กลัวครับไม่กลัว
อ้าว เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย เอามืออุดหูเดินหนีกันไปเฉยเลย เจ๊ชมโคพาเดอะแก๊งมาทำอะไรที่นี่ แล้วเดอะแก๊งของเราจะต้องฝ่าด่านอะไรกันอีก สัปดาห์หน้ากลับมาลุ้นกันต่อนะครับ